สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เบียร์จ้าสัญจรเรามากันที่ยอดบาร์หรือรังหมีค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ตรงประชาชื่นค่ะ ถนนเทศบาลนิมิตเหนือใกล้กับคลองประปาเลย มีคราฟต์เบียร์ on tap นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มอื่นๆพอสมควรให้คลายเครียดได้เลย วันนี้เราจะมาชิมอาหารฝีมือของเชฟน้องไนท์กันค่ะ เป็นแม่ครัวที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยของเรานะคะ เริ่มกันที่เนื้อย่างค่ะ จานนี้นะคะ ย่างมาแบบ medium rare กำลังดี แก้มกับผักดองนี่อร่อยเลย ลาบดักแด้ค่ะ ดักแด้ทอดกรอบนำมาลาบกับเครื่องลาบนะคะ อร่อยแซ่บ อันนี้จะเป็นดักแด้ทอดค่ะ ก็คือเอาดักแด้มาทอดกรอบแล้วก็คลุกด้วยผงวิเศษนะคะ เราไม่บอกหรอกว่ามันวิเศษยังไง เมนูขับเคลื่อนเครื่องดื่มของแท้ค่ะ เสือร้องไห้เห่าดงค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ เนื้อหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ กับเครื่องเห่าดงแบบเผ็ดแซ่บ ยำลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ texture ดีค่ะ เด้งดึงเด้าลิ้นค่ะ น้ำยำเปรี้ยวเค็มพอดีพอดีแซ่บเยอะ ที่นี่นะคะ นอกจากตอนกลางคืน กลางวันก็มีเปิดเป็นร้านอาหารขายด้วยนะคะ ชื่อว่าซุ้มเสือยอดค่ะ จากฝีมือของเชฟน้องไนท์คนเดิม เพิ่มเติมคือสั่ง Grab ได้ค่ะ ใครทำงานอยู่แถวนี้หรือหิว อยากจะกินก็สามารถกด Grab สั่งได้เลย search ว่าซุ้มเสือยอดค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนนี่เรียกได้ว่าครึกครื้นมาก แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ย ก็จะโชคดีได้แม่ครัวมาร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ยอดบาร์รังหมี แห่งประชาชื่น